สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะวันนี้เราจะไปเกี่ยวหญ้างัว กันอีกแล้วนะ พาย
เออโอ้อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มเหมือนกัน
โอ้อิ่ม โอ้อิ่ม อ่าไม่ถ่ายดอกบัวก่อนเหรออินทิรา
ไม่ถ่ายแล้ววันนี้ถ่ายหลายรอบแล้ว
กินตอนนี้แล้วนะจ๊ะไอ้นั่นตอนจบซื้อพาไป
เกี่ยวหญ้ากันนะคะพี่ ยามเย็น พระอาทิตย์ส่องแสง ดอกพวงข้ามนะสิ เนี่ย
แล้วรอบคืนนี้
ว้าว
เราจบหมด
เหมือนที่บ้านเลยนะคะจี
นี่ที่เท่าไรแล้วเนาะ
ไป
โอ้ของค่อยมันเป็นอะไรเนี่ย
เกี่ยว เกี่ยวหญ้าให้น้องวัวนะ
ทำไมของค่อยมันมัวเนี่ยมันไม่หาย มันไม่หายมัวสักทีเลย
เสือต้องจับมันมาอาบน้ำมั่ง
สงสัย
อืม
หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ลักตรงข้ามลานหลวงปู่แล้วนะครับผม มองไปก็นู่น แม่บุญเหลือบุญรอด
ตัวนี้แหละ นะ
อะไร
ตัวนี้แหละเราถึงเราถึงมีภารกิจทั้งวี่ทั้งวันน่ะ
นู่น เออในภารกิจของเราเนี่ยแหละเพื่อสองตัวนี่แหละนี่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 
อยู่ทุ่งกว้าง เพื่อ วัวสองแม่ลูกเราต้องมา
มีหลายท่านถามมาว่าร้านกล้วยทอดเนี่ย เขาไม่ขายแล้วเหรอ เขาไม่ขายแล้วครับผมเขาไปทำอาชีพใหม่อาชีพอะไรปุ๊
เอาไปส่งของ
อ่านะฮะเขาไปเป็น
เขา
พนักงานส่งของของ
แก๊ป
Cat Express นะครับ
เอ็กเพรสเหรอ แก๊ปเอ็กเพรสเลย
แล้วก็มีคำถามมาอีกว่าเอ้าหญ้าตรงนี้เขาไม่ได้ฉีดยาเหรอ ไม่ได้ฉีดครับผมนะเป็นทุ่งหญ้าสดไม่ใช่สวนยางพารา
ปุ๊ ค่อยเดินไม่ไหวละ
กินอะไรกินเต้าหู้
อิ่มน้ำเต้าหู้
อ้าวเหรอ
อืม
ตัดหญ้าให้เราแล้ว สองชั่วโมงของเรา
อืม
เราก็แบกแบกเอา
อ๋อโน่นน่ะเหรอที่เขาเกี่ยวโน่นน่ะนะ
เออ
เขาตัดหญ้านาเขาเราเขาก็หอบเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้
อืม
เอาทำไมพี่แอนไปจอดรถอยู่แม่
ชม
เพราะว่าจะไปตัดตรงนู้นไง
ตอนแรกว่าจะลงไปตัดไง
อืม
ตอนแรกว่าจะลงไปแต่เออถ้าเจอว่าเขาตัดไว้ให้แล้วเราก็มาหอบหอบเอา
เอาหอบหอบไปใส่รถ
เกี่ยวอยู่ตรงนั้นเด้อสองเกี่ยวนี่
เกี่ยวก็มีอยากได้อ่อนๆสวยๆก็เกี่ยวเพิ่ม เดี๋ยวที่เสือจะไปเกี่ยวเพิ่ม
ที่ย่าหอบมาเนี่ยมันไม่น่ากินเลย
ไม่น่ากินบอก
อืม
เออเอาเอาพระเอกยก มามา ไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวตรงนู้นไป
กีฬาบอกว่าไม่น่ากินเลยอะไป
ทางนู้นทางนู้น
เกี่ยวตรงที่นะ
เออตรงนี้มันอ่อนๆนี่ไง
เอาไป
อ่อนๆสวยๆมามามายกก็ยกอาญาระวังเหยียบเคียวเด้อ
มาแม่คุณใดจะยก เกี่ยวเอาแถวนี้เลย
เนี่ยไว้ตรงกระเป๋าย่าก็ได้
เออนี่ไงอ่อนๆก็มีอย่าไปตรงนั้นนะเจอแล้ว
ไม่อะ ฮะ
แตน
แตนเหรอ อ้าว
แตนหรือว่าอะไร
ไหนตรงไหนหูอ่ะ
เป็น มา
ท่าหนักกว่าฉันหันกล้องมาให้หน่อย มันไม่ได้ซูมบอก
อ้า
อันบ่ได้แส
เออ
บ่ได้แสดง
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
acting เลย
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
ใจน้อย
เอา หนึ่งสองสามมันใจ
โอ้โห เมื่อกี้นี้ยังเป็นคนขับรถอยู่เลยตอนนี้ไม่
เป็นอะไรอาหารมาเลยไปในบ้าน
เด็กเด็กเขามองเขาบอกว่าพี่เป็นอะไร
ไปในบ้าน
เด็กเขามองมาบอกพี่เป็นอะไรน่ะ
ตอนนี้ตอนนี้
ชายน้อยชายน้อยกับ
เออ
ใจน้อยใจน้อยโดน
ชายน้อยมาเจอน้องสาว
เจอศึกหนักใจน้อย
เออ
ใช่มาเจอน้องสาวอ้าว
ปุ๊เรียกอะไรเหรอ
ฮะ
เอา
เรียกอะไรเหรอ
อ๋อผ่านมาแล้วเมื่อกี้
อืม
โอ้ น้องสาวก็มาเถอะเสด็จพี่
เออเอาไปลุย
ว้าวปูว้าว ลุย มาแข่งกันใครจะชนะ
เกี่ยวดีๆระวังแตนต่อย
มันมีรังแตนด้วยคุณผู้ชม ต้องระวังนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไป
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
ตะวันลับฟ้า ที่จ้าน้องเฝ้าทวิน
ไปเอาทำไมตรงนั้นเอาตรงนี้
นี่
ต่อจนชั่วชีวิต
มา
ตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไม่ลง
อืม
ลงแขกเกี่ยวหญ้า
แต่ลง
นี่เนี่ยเนี่ยหญ้าแบบนี้มันชอบอ่อนๆสั้นๆเนี่ย
ใช่ชอบหมดเลยอ่ะ
มันต้องเอายาวมาก
เมื่อกี้มันมองตามรถได้เมื่อกี้
นะ แล้วกัดกัด
มันรู้เลยนะ
คือมันจำไม่มันจำได้ตั้งแต่วันที่มาเกี่ยวไง
มันรู้ถ้าได้ยินเสียงรถมันคิดว่า
ทีนี้ขน ขนไปเต็มเลยไง
มันคิดว่าขนหญ้ามาให้มันแล้วมันบอก
ก็นั่นไงมันก็เลยจำรถไงย่า
อืม
ตั้งแต่วันนั้นเลยอ่ะ อืม แต่มันพูดไม่ได้เฉย ใช่เพราะว่าถอยเอาไปไว้ให้เขาไงวันนั้นอ่ะ
บุญเหลือบุญรอดน้ำตาแทบไหล
อืม
เมื่อเห็นหญ้าขนมาเต็มคัน
อืม
หญ้าอ่อนอย่างนี้แหละค่อยชอบ
เคยกินอ่ะ
อืม
เขาก็บอกแล้วไงเปิดรับสมัคร
เคยกินมาแล้ว
เนื้อคู่อายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ
เออ
นี่นี่แบบนี้อ่อนๆจริงๆเลยเนี่ยเคี้ยวกรุบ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 เลย
เจ้ารู้ไหมว่าแต่ก่อนก่อนค่อยมาทำยูทูบเขาทำอะไรมาก่อน
ทำอะไรมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม
ค่อยแบกกระสอบข้าวสาร
อ๋อ
โอ้โห
เออน่าจะได้อยู่
เออเป็นมาทุกอย่างจริงนะ
ไม่ใช่
ไป
หมาอย่าเห่านะฮะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เออพรุ่งนี้อยากไปเที่ยวบ้านเราเหรอ เดี๋ยวเราพาเธอไปเที่ยวบ้านเรานะ
เนี่ย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อืมอืม
เขาบอกหมาเห่าที่เห่าตาม
จับประมาณนั้น
ไปทำไมทางนั้น
ทำไมไป
เขาไปหารังแตนเขาเคยโดนต่อยตรงนั้น
มันมีรังแตนอยู่ตรงโน้น
เขาก็เลยชอบ
เขาอยู่ทางนี้ไปทำไมทางนั้น
มันมีรังแตน
ไม่เป็นไรเราก็พูดแดง
เออสวย อันไหนสวยก็เกี่ยวตรงนั้นเลย ไม่เป็นไรใครเกี่ยวตรงไหนก็เกี่ยวไป
นั่นไงเจ้าของเขาจะมาตัดตรงโน้นให้ มันร่วง
แล้วไปเดินดูไหมมันมีท้องนาด้วยดิ เดินไปดูกันไหม
ไหน
ที่เขาตัดน่ะ
ไปเก็บเอาที่เขาตัด
ใช่
แล้วเรากระดานเนี่ยเหรอ
ตรงไหนดาดา
เอาไปเกี่ยวไว้นะ
นี่อ่อนๆตรงนี้ก็ได้เนี่ยดาดา
ย่าเราไปเกี่ยวไว้ตรงนั้นแล้วก็ให้เขาเอารถไถมา เออนั่นละ
ตรงไหน
เราเป็นไปถึงบ่
ไปไปไปเนี่ยอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆ
ไม่เอาเกี่ยวมาให้ค่อย
ย่าดูรังแตนรังรังแตนรังแตนด้วย แต่ละต้น
ก็ได้นี่ ขอยังไม่เกี่ยวนี่ อ๋อนี่งามนี่ละยา
อืมอ่อนๆงามๆลองดูสิ
อืม
อืม
ลองลอง
จะกินหญ้าเหรอ โอ้เขามีถ้วย
เราใส่ถุงมือก่อน
อ้าวหมา
เออ
ละไม้คนละมือแล้วก็เต็ม
มันเลิกเห่าแล้วเหรอ ทำไมหมามันเลิกเห่าแล้วอ่ะ
แผ่นโซลาร์เซลล์
มันได้ยินเสียงค่อยเหรอ
เอาก็ใช่ไง
เก็บแล้วไง ก็เสือบอกว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันก็เลยเงียบเลย
ก็เลยเงียบเลย
เดี๋ยวป้าเดินได้ป้า
ฮะ
ไปแบกเอาที่เขาตัดไว้
มันต้องเดินเข้าออมทางนู้น
ไกลแล้ว
ตรงนี้เข้าไม่ได้
จะรับคนเดียวเด้อ
มันต้องเดินเข้าอีกสองสองซอยข้างหน้า
นู่นต้องเดินที่เขาเดินมานู่นน่ะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ได้
ฮะ
ต้องเดินที่เขาเดินมานู่นน่ะ
ป้าห้องวุ่นแล้ว
ดังนั้นก็ให้เขายกมาให้เรา ไม่ได้ค่ะไม่เหมาะ
เออฟ้าร้อง
ปุ๊เอ้ยมาเอาอ่ะปุ๊เอ้ยมาเอาปุ๊
นี่แบบนี้แหละนี่แบบนี้แหละนี่นี่นี่อ่อนๆเนี่ยเนี่ย
เออเออเออ
เนี่ยอย่างนี้มันไม่มีแกนเนี่ยมันกินได้หมดเลยเนาะดาด้าเนาะ
เออมากินได้หมดเลย ห้อง
อ่ะก็หันไป ตัวที่ตัวแดงจะคล้องค่อย
มาก็ค่อยอยู่ไหน
อยู่ใกล้คอยอยู่ใกล้คอย
อยู่ใกล้คอยอยู่ใกล้คอย
เห็นแล้วเห็นทุกคนแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นถูกผูทุกคนนะพี่น้องเอ้ย เห็นแม้กระทั่งรังแตนอ่ะตอนเนี้ย
เออได้แบบนี้ก็ได้นี่ เออนี่ได้หมดเลย
ยาอะไรนะพี่แอน
อย่าเพก
ยาเพก
นี่อันนี้หญ้าอะไรอ่อนๆตรงนี้หญ้าอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับเราคนนี้ เราก็มาเกี่ยวหญ้าให้แม่บุญเหลือ กับน้องบุญรอดนะคะ
อ่อนๆนิ่มๆ
มาดาด้าดิ เอา
ไอ้นั่นยา
ตัวนี้มันงามงามนี่ จับยากอยู่เรียนกัน
ฮะ
โอ้โหกอนั้นสวยดาด้า
อืม
โอ้กอนู้นน่ากินมากเลย
ลองดูสิ
เดี๋ยวบอกว่าพอแล้วน่ากิน
มันอ่อนมากเลยนั่นแหละ
ล่อไปนี่นี่นี่มันละพักหมดเลย
ถ้าค่อยเป็นวัวนะค่อยน้ำตาไหลเลยนะเจอแบบนี้เนี่ย
เพราะว่า
ทำไมมัน มันทิ่มตาเหรอ
ไม่
ดีใจไงเจ้าของดูแลดีดีใจ
เจ้าของดูแลดี
พอแล้วเพื่อนๆพอแล้วปะ
ยัง ยังไม่พอ
ยังไม่พอแปดนาที
ยังไม่พอ ของค่อยมันสาวแล้วนี่
ไปยี่สิบนาทีแล้วปะกลับ
ดาดายังไม่ถึง
เพิ่งจะได้สองนาที
ดาดาทำอะไรอยู่
เอาก็นั่งพัก นั่งพักเหนื่อย
ก็บอกว่าคลิปส่วนตัวลงทีหลัง
เออคลิปส่วน
อืม
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงเลย
ตัว คลิปส่วนตัวไม่ต้องรีบ อันนี้เขาเรียกหญ้าเพชรบอก
อย่าเป๊กอย่าเป๊ก
เดี๋ยวเอาจุกนี้
ก็
นี่เสือแบบนี้มันก็กินนี่นี่
ก็เขาเห็นหญ้า
อืม
นี่นี่นี่
มันสวยไงก็เลย
เหลือดี
เออ
บอกว่าเอาก่อน
หญ้าเพชรคือหญ้าที่อยู่บนภูใช่ไหม เฮ้ยดาด้า
นะเอาเท่งมานี่ก็ได้แมนแมน
บนภูเหล็กไฟใช่ไหมมีหญ้าเพชรเยอะ
แมน ไม่ให้ไม่เอา
เจ้าจะไปเอาบ่
หญ้ามัน โอ้ไปหาชเบกกับพี่เก
<laughs>
อืม
โอ้เนี่ยแบบนี้อร่อยแน่เลยเนี่ย
เนาะมันอ่อนๆเนาะ
เออ
เออนี่มันกินมันกิน
มันนุ่ม มันอ่อนนุ่มไปหมดเลยเนี่ยเคี้ยวได้หมด
เกี่ยวหญ้างามอยู่ที่ก่อนยาเอ้ยนี่นี่เป็นกอเป็นกอเป็นนั่นละเจ้าก็เกี่ยวหอดลำมันมัน
นี่ไง
เอออยู่ตรงนี้เด้อ
ยาเกี่ยวอ่อน
ช่องค่อยก็ได้
บอกเอฟ ซี
เบิ้งกล้องให้คอยเนี่ยเด้อ เป็นกำลังใจอยู่อย่างน้อยก็ห้านาทีนะคะ
แม่แล้วเฮ้ยแต่คลิปเกี่ยว
เห็นแล้ว
ติดตามให้หน่อยนะคะ
หญ้าที่ไรก็ห้านาทีตลอดนะย่า
เออ
คลิปเกี่ยวหญ้าไม่เคยต่ำกว่าห้าตลอดเลย
คนก็ชอบดูเราลุก
โอ้ยย่างามย่างาม
เข้าป่า
ถ้าอยากให้ เอฟ ซี ดูนานเราต้องมาเกี่ยวหญ้าทุกวันก็คือ
อันนี้มันกินไหมนี่
ไม่กินผักกระโดน
ไม่กิน
กิน
ไหนไหนผักกระโดน
ผักผักกระผักกระโตนผักกระโตนบ้านค่อยเอิ้นผักกระโตนเขาเอิ้น
อันนี้ผักนี้มันไม่กิน
ผักกระโตน
ผักผิวนั่นแหละ หญ้าดอกผิว หญ้าดอกผิวนั่นแหละ
มันเป็นสมุนไพรนะ
ใช่สมุนไพรอีหลี
สำหรับคนแต่วัวไม่กิน
อืม
เพราะวัวบอกค่อยบ่แม่นโคตร
อืม
แต่เขาเป็นโควิดเขาก็เอารากมันไปต้ม
เฮ้ยแตน
เฮ้ย
เฮ้ย
แตนอยู่นี่ค่ะ
เป็นไงแตนกำลังเกี่ยวนะฮะ
แตนเกี่ยวหญ้าอยู่
แกงเขียวหญ้าอยู่
ใครก็คือแตน
มาด่าไง
อ้าว
โอ้
ชื่อ
ไม่ได้
สาว
ยายแตนบอก
ชื่อจริงก็
แตน
ชื่อยายแตนเห
ชื่อแตนดิ
ว้
รอ
ยายแตน
าวแล
โอ้
วเปิดเผยแล้ว
อืม อยู่กันมาตั้ง
ย
แต่
นาน
ยายแตน
ย่าไม่เป็นไรเราแตนอยู่กับแตน
ว้าย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าชื่อแตนเนี่ย
แตนแตนตัวจริงนะไม่ใช่ต่อนะ
รู้แต่จันเพ้งไม่รู้ว่าชื่อแตน
โอ
โอ้เขามีห้ลายชื่อค่ะ
เอา
พอพอ
ไป
เอา
กลับบ้านเราเหอะ
ไปไปกลับกลับอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊โชว์ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้เลย
เออไปเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งก่อน
ไป ไปเราไป เอาเอาเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ก็เกี่ยวต่อให้เขาแปด
เอาของใคร
ต้องไม่ได้
ไงอะ
เอาเอาของแกของแกไปของแกไปด้วย
มา
ไปเดี๋ยวเราจะปิด
เอา
จอดจอดจอด
คลิปตรงนี้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ได้ถึงแปดหรือยัง
ยัง
ไม่ได้ก็เกี่ยวต่อก็ได้หลังจบคลิปนะ
อืม
เป็นไรเดี๋ยวเกี่ยวต่อ เดี๋ยวจะเกี่ยวต่อให้ได้
อ้าวถือย่าด้วย
เดี๋ยว
แปด
ใครมีเกี่ยว
เดี๋ยวอันนี้มันบังหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ถือย่าด้วย
อันนี้มันบังหญ้า
ใจเย็น
เออเออ
บังหน้าบังหน้าบังหน้า
อันนั้นกล้องใครไปนะกล้องปุ๊
กดกดให้ค่อยด้วยนะเผื่อ
เออ
ค่อยลืมกดนะ
ค่อยหล่อที่สุดค่อยอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว
เออเอาเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องทำภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องให้นิ่งๆก่อน
ปุ๊พวกเราไปทำอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ขอค่อยได้อยู่ได้
ของค่อยได้ไหมของค่อยได้ไหม
ได้หมดทุกคน
ได้หมดแล้วเหรอ
เอาอินทิราอยู่ด้วย
อันนี้ค่อยเพื่อความมั่นใจเอียงซ้ายนิดนึง
เอา
เดี๋ยวไม่เห็นคนหล่อ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ๊
เย้ ฝากชมคลิปอย่างน้อย
ห้า
ห้านาที
นาที นะคะ ห้านาทีนะคะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวต่อ
โอ้ยเกี่ยวก็แอวเขาได้
เออเอาปิดให้ค่อยแน่ปิดให้ค่อยแน่
ปิดให้แน่
ปิด ค่อยใส่ถุงมือปิดไม่ได้ไม่ได้
ไปค่ะนี่ โอ้โหสว
โน่นส่องเขาตัดหญ้าหนูได้แล้ววู
ไม่
้
โน่นไงย่าค่อยเห็นงามๆอยู่
ไป
ไปแล้วก็จูงวัวเข้าคอก
เออ โอ้ยมันเห็นนี่มันก็วิ่งตามแล้วไม่ต้องจูงแล้ว แก้ออกแล้วมันก็วิ่งตามแล้ว
อย่ากดที่ไหนดิหนูใส่ถุงมือ
เออ